คลิปนี้นกจะพาเพื่อนๆมารู้จักกระเป๋าดิจิตอลนะคะ ที่ใช้ในการเก็บเหรียญคริปโตเคอเรนซีกระเป๋าดิจิตอลนี้มีหลายแบรนด์มากนะคะ แต่วันนี้นกจะพาเพื่อนๆมารู้จักกับกระเป๋า Trust Wallet นะคะ เราสามารถดาวน์โหลดได้ที่ Play Store หรือว่า App Store นะคะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการสร้างกระเป๋า Trust Wallet กันนะคะ เมื่อเพื่อนๆดาวน์โหลด Trust Wallet มาแล้วนะคะ ก็จะมาที่หน้าต่างนี้นะคะ จะมีตัวเลือกให้เราสองตัวเลือกนะคะ ตัวเลือกแรก Create New Wallet นะคะ เป็นการสร้างกระเป๋าใบใหม่ ตัวเลือกที่สอง Add Existing Wallet นะคะ เป็นการนำเข้าหรือว่าการกู้คืนกระเป๋าใบเดิมนะคะ เดี๋ยวเราจะมาสร้างกระเป๋าใบใหม่กันนะคะ กดที่ Create New Wallet ค่ะ เขาก็จะให้เราเลือกว่าเราจะสร้างกระเป๋าโดยให้มี Secret Phrase นะคะ หรือว่า สิบสอง วลี หรือว่าเราจะสร้างกระเป๋าโดยการ swipe นะคะ swipe ก็คือใช้ Face ไอ ดี หรือลายนิ้วมือนะคะ ก็ขึ้นอยู่กับโทรศัพท์ของเรานะคะ เดี๋ยวเราจะสร้างโดยให้มี Secret Phrase กันนะคะ เราก็กด Create เลยค่ะ Trust Wallet ก็จะสร้างกระเป๋าใบใหม่ขึ้นมาให้เรานะคะ เมื่อมาถึงหน้านี้นะคะ เราจะกด Skip I do it later นะคะ บรรทัดล่างสุดนะคะ เป็นการข้ามรายการนี้ไปก่อนนะคะ ก็จะมาที่หน้าหลักของกระเป๋า Trust Wallet นะคะ เดี๋ยวเราจะไปเพิ่มเหรียญเข้ามาที่หน้าหลักของกระเป๋านะคะ ไปกดที่ Manage Crypto นะคะ แล้วเราก็เลือก All Network เนี่ยนะคะ เดี๋ยวเราจะเพิ่มเหรียญ บี เอ็น บี ไปกดเปิดให้เป็นสีน้ำเงินนะคะ แล้วก็กด back กลับไปค่ะ เราก็จะเห็นเหรียญ บี เอ็น บี เข้ามาในกระเป๋าของเราแล้วนะคะ เดี๋ยวนกจะเพิ่มอีกเหรียญหนึ่งนะคะ เป็นเหรียญ ยู เอส ดี ที นะคะ แล้วก็กดไปที่ Manage Crypto ค่ะ แล้วก็พิมพ์ค้นหาได้เลยนะคะ พิมพ์ว่า ยู เอส ดี ที ก็จะมีชื่อเหรียญขึ้นมาให้นะคะ เป็น ยู เอส ดี ที นะคะ ของ บี เอ็น บี Smart Chain กดเปิดให้เป็นสีน้ำเงินค่ะ แล้วก็กด back ออกไป ก็จะเห็นว่าในกระเป๋าเราก็จะมีเหรียญโชว์ขึ้นมาสองเหรียญนะคะ ก็คือเหรียญ บี เอ็น บี กับเหรียญ ยู เอส ดี ที ใช่ไหมคะ ทีนี้เดี๋ยวจะเพิ่มอีกเหรียญหนึ่งนะคะ เป็นเหรียญ เอ็ม แคช เหรียญ เอ็ม แคช เนี่ยยังไม่ได้ขึ้น Coin Market Cap นะคะ เพราะฉะนั้นจะไม่มีราคาโชว์ แล้วก็จะไม่มีอยู่ใน list ของ Manage Crypto ด้วยนะคะ แต่ก็เราสามารถเพิ่มได้โดยเราไปกดที่เครื่องหมายบวกนะคะ มุมบนขวามือ แล้วเราก็เลือก Network บี เอ็น บี Smart Chain นะคะ เราก็ไป Copy Contract เหรียญ เอ็ม แคช ที่เราจะเพิ่มเข้ามานะคะ เราก็กดคำว่า Paste เขาก็จะขึ้นมาให้นะคะว่าเป็นเหรียญ เอ็ม เอ็ม เอส Cash ก็กด Import เลยค่ะ ในหน้ากระเป๋าของเราก็จะมีเหรียญ เอ็ม แคช ขึ้นมาอีกหนึ่งเหรียญเห็นไหมคะ ถ้าเกิดว่าเราไม่อยากให้เหรียญโชว์ในหน้ากระเป๋าเนี่ยนะคะ เราก็ทำได้ไปที่เหรียญนั้นกดเลื่อนไปทางซ้ายนะคะ อย่างเช่นนกจะลบเหรียญ ยู เอส ดี ที ออกจากหน้ากระเป๋าเนี่ยนะคะ นกก็ไปที่เหรียญ ยู เอส ดี ที นะคะ แล้วก็เลื่อนไปทางซ้ายนะคะ แล้วก็กดคำว่า disable นะคะ กดเข้าไป เหรียญ ยู เอส ดี ที ก็จะหายไปนะคะ นี่ก็จะเป็นวิธีการเพิ่มแล้วก็วิธีการลบเหรียญในหน้ากระเป๋า Trust Wallet นะคะ ทีนี้เราจะมาดูเมนูที่เราใช้บ่อยๆในกระเป๋า Trust Wallet นะคะ เมนูแรกก็จะเป็นเมนู Send นะ ก็จะเป็นการส่งเหรียญจากกระเป๋าใบนี้ไปกระเป๋าใบอื่นๆนะคะ เมนูที่สองก็คือเมนู Receive เป็นการรับเหรียญจากกระเป๋าใบอื่นๆ เข้ามาที่กระเป๋าใบนี้นะคะ ถ้าเราไม่กด Send กับ Receive ตรงนี้นะคะ เรามากดที่เหรียญก็ได้นะคะ เราจะส่งเหรียญอะไร เราจะรับเหรียญอะไร แล้วก็ไปกดที่เหรียญนั้นได้เลย เช่นถ้าเราจะส่งเหรียญ บี เอ็น บี ใช่ไหมคะ แล้วก็ไปที่ บี เอ็น บี ค่ะ แล้วก็กดเข้าไปนะคะ ก็จะมีเมนูขึ้นมาให้เป็น Send Receive Swap Buy แล้วก็ Sell ของเหรียญ บี เอ็น บี นะคะ เราก็สามารถที่จะเลือกทำรายการจากตรงนี้ได้เลย อย่างเช่นเราจะส่งเหรียญ บี เอ็น บี ออกไปที่กระเป๋าอื่นนะคะ เราก็กด Send ค่ะ เอาที่อยู่กระเป๋าที่เราจะส่งนะคะ อาจจะสแกนหรือว่า Copy นะคะ แล้วก็มาวางในช่องที่มีเคอร์เซอร์กระพริบอยู่นะคะ เสร็จแล้วเราก็มาใส่จำนวนเหรียญนะคะ แล้วก็ทำไปตามกระบวนการเขาได้เลยนะคะ นี่ก็เป็นการส่งเหรียญนะคะ ถ้าเราจะรับเหรียญแล้วก็กด Receive นะคะ พอเรากด Receive นะคะ เขาก็จะขึ้น คิว อาร์ Code แล้วก็เลขกระเป๋ามาให้นะคะ เราก็กด Copy แล้วก็ส่งที่อยู่ไปให้เพื่อนๆที่จะโอนเหรียญมาให้เรานะคะ เมนูอีกเมนูหนึ่งที่เราใช้อยู่ประจำก็คือเมนู Discover นะคะ จะอยู่ตรงมุมล่างขวานะคะ จะเป็นการเชื่อมต่อกับเว็บไซต์ภายนอกนะ เช่นถ้าเรามีเว็บไซต์ในการขุดเหรียญนะคะ เราก็กดตรง Discover นะคะ แล้วก็มาพิมพ์เว็บไซต์ที่เราต้องการจะเชื่อมต่อได้เลยนะคะ เพื่อนๆสามารถเปลี่ยนชื่อกระเป๋าให้เราจำได้ง่ายๆได้นะคะ โดยไปที่ Manage Wallet นะคะ เห็นไหมคะ จะมีสามเหลี่ยมเล็กๆอยู่นะคะ เราก็กดเข้าไปเลยค่ะ แล้วเราก็เลื่อนไปที่กระเป๋าที่เราจะเปลี่ยนชื่อนะคะ เดี๋ยวนกจะเปลี่ยนชื่อกระเป๋านี้นะคะ Main Wallet ยี่สิบสอง นะคะ กดที่จุดสามจุด จุดสามจุดนี้นะคะ เพื่อนๆจะเห็นตรง Main Wallet ยี่สิบสอง ใช่ไหมคะ แล้วก็มีกากบาทด้านหลังก็ลบไปได้เลยนะคะ แล้วก็เปลี่ยนชื่อเป็นชื่อกระเป๋าที่เราจำได้นะคะ อาจจะเป็น ยี่สิบสอง เฉยๆแบบนี้ก็ได้นะคะ แล้วก็กดเครื่องหมายถูกตรงนี้นะคะ ชื่อกระเป๋าก็จะเปลี่ยนไปตามที่เราตั้งไว้แล้วนะคะ เพื่อนๆก็สามารถที่จะเปลี่ยนได้ทุกกระเป๋าที่เพื่อนๆสร้างขึ้นมานะคะ ให้จำได้ง่ายขึ้นนะคะ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปจด สิบสอง วลีกันนะคะ เราก็เข้าไปที่ จุดสามจุดเช่นเดียวกันนะคะ กดเข้าไปเลยค่ะ จะขึ้นมาให้นะคะว่าเป็นกระเป๋าที่ ยี่สิบสอง เนี่ย Secret Phrase Backup นะคะ เป็นการสำรอง สิบสอง วลีนะคะ เขาก็ถามว่าเราจะ Backup ไว้ใน Google Drive หรือว่าเราจะ Backup แบบ Manual นะคะ เดี๋ยวนกจะพาเพื่อนๆไป Backup แบบ Manual นะคะ เราก็กดไปที่เครื่องหมายถูกทั้งสองอันนะคะ แล้วก็กด Continue ค่ะ ก็จะขึ้น สิบสอง วลีมาให้นะคะ เพื่อนๆก็จะเห็นเป็นหน้าจอสีดำนะคะ ตอนนี้เพราะว่าระบบเขาก็จะป้องกันนะคะ ไม่ให้คนอื่นเห็น สิบสอง วลีของเรา เมื่อเราเปิดมาหน้านี้แล้วนะคะ เราก็จด สิบสอง วลี เพื่อนๆอย่าลืมจดตัวเลขข้างหน้าด้วยนะคะ บางทีไม่ได้จดตัวเลขข้างหน้า เราก็ลืมไปว่าเราจะเริ่มจากบนลงล่างหรือว่าจากซ้ายไปขวานะคะ เพราะฉะนั้นจดตัวเลขข้างหน้าไว้ให้ด้วยนะคะ จนครบ สิบสอง วลีนะคะ สิบสอง วลีเนี่ยใช้ในการเอาไปกู้คืนกระเป๋าใบนี้นะคะ ที่ที่เราสร้างขึ้นมาเนี่ย ถ้าเรามี สิบสอง วลีไว้กับตัวเราเนี่ย เราก็สามารถที่จะเอาไปกู้คืนได้นะคะ กรณีที่โทรศัพท์เราเสียนะคะ โทรศัพท์หาย เราก็สามารถที่จะเอา สิบสอง วลีไปกู้คืนได้ สิบสอง วลีนี่สำคัญนะคะ เพื่อนๆต้องเก็บไว้ให้ดี ถ้าเกิดว่ามีใครรู้ สิบสอง วลีของเราแล้วก็เอาไปกู้คืนกระเป๋า เขาก็จะสามารถเข้าไปในกระเป๋าเราแล้วก็ไปถอนเหรียญของเราได้นะคะ เพราะฉะนั้นต้องเก็บไว้ให้ดีๆนะคะ นี่ก็จะเป็นรายละเอียดการใช้งานของกระเป๋า Trust Wallet นะคะ ซึ่งก็ใช้งานไม่ยากนะคะ ก็เพื่อนๆก็สามารถไปโหลดมาใช้กันได้นะคะ